มาเป็น 4-5 ปีนี่เองเหรอ เป็นโรควิญญาณหรือเปล่า
มีกุมารด้วยหลวงพ่อ
มันมีกุมารมีวิญญาณ ทำให้เดี๋ยวอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง เดี๋ยวอารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจ เดี๋ยวน้อยเนื้อต่ำใจ เดี๋ยวก็หงุดหงิด ถือว่าวิญญาณไปแสดงอารมณ์ ก็วิญญาณเอ้ย แสดงอารมณ์ปกติด้วย อย่าให้ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวจะเป็นปัญหา อ้าว ฟังให้ดีนะโลกนี้ไม่มีหรอก ซึมเศร้า มีแต่โลกที่คิดมาก โลกที่คิดแล้ว เข้าข้างตัวเอง น้อยใจในเรื่องชะตาชีวิตตัวเอง
มาจากสั่งสอง
คิดแล้วเหมือนไม่มีคนรัก ไม่มีคนสนใจ ทำไมเราไม่เหมือนเขา ทำไมเรา ไม่มี ความเจริญเหมือนเขา ทำไมเขาได้อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเราไม่ได้ เราก็จะเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเราเมื่อได้ไม่เท่าเขาเท่าไหร่แล้ว ก็จะนึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทรมานใจเสียใจ
เพราะเขาเป็นคน
ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดนะ ว่า ใครก็ตามที่ได้ดีกว่าเรา ก็อนุโมทนายินดีด้วย เราก็พอใจ ที่ตัวเราอ่ะได้แค่ไหนก็แค่นั้นเราก็ยังมีกินเรายังมีที่นอน เรายังมีคนมากมาย เรายังมีความสุขเรายังมีเรี่ยวมีแรง เราพอใจในสิ่งที่เราเป็นนี่นะหาย อันที่สอง ให้เรารักคนอื่น เราอย่าไปเรียกร้องให้คนอื่นมารักเรามากเกินไป ถ้าเราเรียกร้องใช่ไหม เราก็จะกลายเป็นคนเฝ้ารอขอ ถ้าเขาไม่ส่งเขาไม่ให้เขาไม่มาคุย เราก็น้อยใจอีกแล้ว เข้าใจไหม เราก็ต้องบอกว่า อะไร ที่ทำให้คนอื่นได้เราก็ทำไปเลย ใครจะได้ดีเราก็ยินดีไปกับเขา เราไม่แข่งกับใครเราไม่เทียบกับใคร เราขอเป็นตัวของเราเอง ให้ มีความพอใจ สุขใจที่เรายังมีลมหายใจอยู่ มีโอกาสทำคุณงามความดี เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือเราเอง และเอาบุญเอากุศลขณะนี้ยังมีเรี่ยวมีแรง ยังมีสติมีปัญญา อย่าไปนึกถึงตัวเองอย่างเดียวเสียเวลา นึกแล้วมันจะมีแต่ปัญหา ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมถึงเจออุปสรรคมากมายอย่างนั้นอย่างนี้ ข้ามมันไปเข้าใจเปล่า อยู่กับความพอใจได้แค่ไหนก็แค่นั้น ทุกคนบนโลกใบนี้ เขาก็ต้องตายหมดแหละไม่มีใครเหลือหรอก ไม่มีใครดีกว่าใครเท่ากันหมดเกิดแล้วตายเข้าใจไหม วิญญาณเอ้ยอย่าไปทำให้เขา น้อยเนื้อต่ำใจวิญญาณนี่มันน้อยเนื้อต่ำใจนะเนี่ย วิญญาณเนี่ย วิญญาณแบบว่า เหมือนกับ นึก แล้วเสียใจ ไม่ได้ดังใจ วิญญาณน่ะ ไม่มีความเป็นอุเบกขา เข้าไปสู่ตัวใครแล้ว ก็จะมีแต่ โศกเศร้า เสียใจอาลัยอาวรณ์ แล้วก็นึกเปรียบเทียบ ยกจิตให้สูง ทำจิตให้สบาย มอบให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะเบิกบานเข้าใจไหม สาธุหายแล้ว ตื่นขึ้นมา อย่าไปจมอยู่กับอารมณ์แบบนี้ ผีมันพาทำไง
ใช่หลวงพ่อพอดี คนอื่นก็จะชวนไปที่อื่นพอดีลูกไปเจอพอดีลูกเลยบอกเขาถามว่า หายไปไหนมาหนูบอกว่าหนูมาบวชที่นี่พอพูดให้ฟังเขาร้องไห้
วิญญาณเขาอยากจะเอาบุญด้วยวิญญาณอยู่ในตัวเธอ เขาอะโศกเศร้าเสียใจเหมือนวิญญาณที่
ใช่ วิญญาณแบบไหนคะ
วิญญาณเหมือนวิญญาณเด็กที่พ่อแม่ไม่รักหรือวิญญาณผู้หญิงที่แบบว่าสามีทิ้ง มันก็จะเข้าอยู่ในตัวเธอมันก็ทำไมเป็นอย่างนั้นแหละวิญญาณเหมือนกับแม่นาคย่านาคอ่ะ
ฟังเราเศร้าไปด้วยใช่ไหม
เขาเศร้าไงเดี๋ยวคิดไปคิดมาก็มันร้องไห้อีก พี่มากพี่มากมันก็อย่างนี้แหละ ใช่ป่ะ มีส่วนหรือเปล่า เดี๋ยวว่าพี่มาก
เรียกร้องความ ช่วยเอาออกได้ไหม
เธอต้องตื่นขึ้นมาแล้ววิญญาณเขาจะตื่น เธอบอกมีธรรมะอย่าไปคิดอะไรมากเลย โลกใบนี้มันโลกสมมุติมาเกิดเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว
เห็นไหมแม่ ฟัง ก็
ไม่มีใครดีกว่ากันหรอกมันไปมือเปล่ากันทุกคนไม่มีอะไรติดตัวไปได้หรอก ยังมีเรื่องมีแรงเสริมจิตใจให้เข้มแข็ง เข้าใจเปล่า
ค่ะ
แล้วยังมีบุญนี่นะเนี่ยเข้าวัดเข้าวาได้คนอื่นนี่นะนอนติดเตียงแงกๆเลย
ค่ะ
ตายทั้งเป็น เข้าใจเปล่า
ครับ
สาธุ พวกที่แบบไปฉีดยามาทั้งหลายควรจะกินเอาอย่าเลย
หลวงพ่อเจ้าขา ลืมยาหอม
ได้ขอยาหอมด้วยครับ
ซึ้ง สาธุ
ถึงลืมยาหอมเลย
สิ่งสบายใจยัง
สบายแล้ว
ตื่นหรือยัง
ง่วงนอนอยู่
เด็กอยากนอน <laughs> ง่วงนอนอยู่
อย่าให้วิญญาณมากล่อมเราให้แบบสลึมสลือ แล้วไปยอมมันเฮ้ยเราเธอต้องสอนวิญญาณบอกว่าไปเศร้าอะไรกันนักหนา ชีวิตจะมีความหวัง ไปทำความดีด้วยกัน รู้สึกว่ามีวิญญาณอยู่ในตัวใช่ไหม ขอว่าให้มันกล่อมอยู่ได้
อยากจะปัดเป่าไปให้พ้น
อยากให้มันอยู่หรืออยากให้มันไป
อยากให้ไปให้พ้นครับ ต้องหาเวลามา
มันเป็นใครบ้างเท่าที่เรารู้
กุมารเดียว
ก็มีกุมาร
ไอ้กุมารเลี้ยงไปกี่ตัว
เลี้ยงไว้2 ตัว
กุมารสองตัว
สองตัวก็แย่แล้ว
กุมารมัน
แต่เนี่ย มาอยู่กับลูกแต่ลูกเขาไม่ยอมให้เอามาด้วยเขาทิ้งเอาไว้อยู่บ้านนอก
อันนี้มันยังไม่ขอ
ลูกเธอเหรอ ลูกเธอเป็นคนนำไปเอามาเหรอ
ไม่เอามา
ไม่ แม่เขาเอาทิ้งไว้นู่นแต่ไม่ได้เอามาด้วยแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้วยหรือเปล่า
คือ
มันมาอยู่แล้ว
แต่ลูกก็ไม่ให้มาเอาร่างมา
ลูกเขาไม่ให้เอามาบูชาที่บ้านลูกเขา
ไม่แล้วเอากุมไอตัวแท่งกุมารอยู่กับใคร
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเก่า
บ้านเก่า
อยู่บ้านไหนลูกชายเหรอ
อยู่บ้านเก่าอยู่บ้านเก่า
ไม่มี
ไม่วิญญาณมันตามเธอมา
ยังไงเขาก็ตาม
เพราะเธอเคยให้ข้าวให้น้ำมันกินใช่ไหม
ใช่
ตามมา
คือกุมารนี้เป็นกุมารแบบองค์เทพ ไม่ใช่กุมารที่เลี้ยง
กุมารแบบเป็นกุมารองค์เทพครับ
เทพอะไร
กุมารก็คือกุมารไม่มีเทพ
มันก็อาจจะเสียใจก็ได้ มันอยากจะไปเกิดก็ได้ เธอมีเวลามาบวชให้มันหรือเปล่าล่ะ
ก็ตั้งใจอยู่
เธอมาบวชเดี๋ยวมันได้เกิดเธอจะดีขึ้น
เดือนหนึ่ง
ตั้งใจอยู่ แต่ว่าให้ผ่านตรุษจีนไปก่อนอยากจะมาแก้กรรมหลายๆอย่างทั้ง
มาเดือนหนึ่ง ให้ผ่านตรุษจีนไปครับอยากจะมาแก้กรรมหลายๆอย่างอยู่ครับ
ได้
ฆ่าสุนัขโดยที่ไม่ได้เจตนา
ฆ่าสุนัข
เราสรรพสัตว์ที่เคยทำไว้ด้วยครับ
ข้อมาเหมาทีเดียวเลย
แล้วก็การทำแท้งไว้
ทำแท้งด้วย หน้าวิญญาณมันลุมเธอหมดเลยแต่ถ้าเธอตัดสินใจว่าจะมาแก้ให้เขาก็จะปลดล็อก เขาก็จะแบบโอเค เอาเป็นว่าได้ไปเกิดแน่นอนไม่เบียดเบียนแล้ว
ก็อยากจะมาทำบุญมาอธิษฐานว่าขอให้ลูก เห็นว่าแม่เป็นแม่ให้รักแม่มั่ง
ไม่รัก ถ้าเผื่อยังไม่แก้ ถ้าแก้แล้วรัก ใช่
เขาได้ไปเกิดเขาก็รัก
มันตายไปเธอไม่รักมันน่ะเธอจะไปรักลูกอย่างเดียวได้ไงอ๋อก็เป็นลูกเธอเหมือนกัน เข้าใจเปล่าเธอบอกว่าลูกเอ๋ยลูกที่ไม่มีเนื้อมีหนังแม่ก็รักนะแม่จะส่งไปเกิดแล้วก็จะปลดปล่อยลูกเธอที่มีเนื้อมีหนังเขาก็จะกลับมาเป็นคนปกติจะรักเธอ เข้าใจยัง
ใจค่ะ
เอาแต่ลูกมีหนังมีเนื้อ เขาก็เป็นลูกเธอเหมือนกันนะ เอามาใกล้ๆ
เอาอีก ไปเหนื่อยสองรอบแล้ววันเนี้ย
วิญญาณทั้งหลายเอ๋ยเดี๋ยวจะมาบวชให้แล้ว อย่าไปดลจิตดลใจ อย่าไปทำให้เศร้าหมองอย่าไปทำให้มีปัญหาปล่อยให้ครอบครัวเขามีความสุขมีบุญมีบารมี ให้ มี ชีวิตสดใสสดชื่นไม่โศกไม่เศร้าไม่ซึมไม่เหงาไม่หงอย ไม่มีสิ่งอัปมงคลให้มีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล อ้าวฟื้นตื่นแล้วเรียบร้อย หายยังซึมเศร้า หายยัง
หายแล้วจ้ะ
หายแล้วนี่เลย มาบวชซะนะจะได้รวย
ยาหอมได้ยัง
โอ้
มา ได้ยัง
ยังค่ะ
มาบวชแม่จะได้รวยจะได้สดชื่นแจ่มใสครอบครัวจะมีความสุขเข้าใจเปล่านั่นแหละ
เจ๊กันเลย
ต้องมาสื่อไหมครับหลวงพ่อ
อะไรนะ
ต้องมาสื่อไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเตรียมตัวหลังตรุษจีนใช่ไหม
ค่ะ
ตรุษจีนเขามาเองอันนี้เขาเคยบวชอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะหนูพามา ไปแม่ยาย
เวลานี้ หายยัง
หน้าหลวงพ่อก็หาย
หน้าสว่างไสวแล้ว
หน้าสดใส มีออร่า
ตอนมายังเศร้าหมองอยู่เลย
สมองเสมอง ติ้งให้ยัง
ไม่ปวดแล้ว
ปกติยัง รู้สึกเป็นเราแล้วใช่ไหมก่อนหน้านั้นไม่ใช่เป็นเราใช่ไหมใครก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
ไม่รู้
ต้องเอารูปหลวงพ่อไปไว้ที่บ้านด้วย
ปกติเขาเป็นคน หัวสมองว่องไวป่ะ
เนี่ยเขาเป็นซีกันเนี่ยต้องถามคนนี้
ชี้กันเหรอ แล้วอยู่ๆเดี้ยงไปเหรอ อยู่ๆกลายเป็นคนแบบ
เอาเถอะไปนี่ก็
ซึมเศร้า อยู่ๆกลายเป็นคนพูดน้อยใช่ไหม
ค่ะ
สาธุให้โชคดี
ลาหลวงพ่อแล้วนะคะ
โชคดีสาธุโมทนาด้วยอย่าลืมนะมาแก้นะ มีเบี้ยวไม่ได้นะ
เบี้ยวไม่ได้
มาพร้อมกันนะสองคน
เดละ
สามใบค่ะ
ดูแบบ ไม่มีแล้ว